หาที่ขึ้นไม่มีนี่ มาขึ้นบนตอนี่ เห็นแบบนี้ก็ฟินจ้ะ เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยนี่ ดอกเล็กๆเยอะอยู่จ้ะเขายังโผล่จากมอสไม่ได้ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เอาไม่ไหวหรอกจ้ะ เต็มโคกนี่แหละ พูดเรื่องหมีจบแล้วเอาเฮ็ดต่อ ถามว่าย่านไม่ย่านอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ปากว่าบ่ย่านว่า เนี่ยเอาใจสู่ไหม <laughs> เฮ็ดก็บางพี่น้องเอ้ย ปีนี้พาพี่น้องฮอลิเดย์ในป่าเราเด้อ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา มันแรงจ้ะ พวกอยู่ใต้หญ้ามอสก็เต็มเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา อีกเดือนหน้านั่นแหละ เดือนตุลายิ่งแต่จะเยอะเด้ออันนี้เราถ่ายทำ สิงหากันยาจ้าจ้าเด้อ กลางเดือนกันยาคลิปนี้ อ้าวจะไปหนาไปเรื่อยเด้นี่ ถอยหลังเราเด้อพี่น้องญาติหมีคือกันได้ป่าโลกก็ได้ กองไว้เมื่อกี้เนี่ย นี่ก็รอยเท้าตะของเนี่ยมันเป็นตะลุกพี่น้อง รอยยายสนเนี่ยป่านี่ไม่มีรอยใครดอก มันชุ่ม เห็ดมันก็เลยงอก นี่อีกดอนจ้ะ งามอยู่ เห็ดมันอมน้ำนักนักพี่น้องเอ้ยปันหิวน้ำ เก็บไปเรื่อยๆเด้อกว่าจะออกไปบ้านนี่ก็ ป่าทั้งป่า มียายสนอยู่คนเดียวนี่พี่น้องเอ้ย มากับกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเด้อวันนี้ มอสสวยจ้ะวันนี้ มันโดนฝน นี่เห็ดอะไรเห็ดเมา เห็ดเมาว้าย เกือบแล้วจ้ะ สีมันสีเดียวกันเลย มือกระเสียนี่ โพดโพหลายคักพี่น้อง ตรงนี้เป็นแถบไปเลย เดี๋ยวตั้งหลักเก็บเด้อ เนี่ยเต็มเลยเนาะ ตายไหม เอาเฉพาะดอกไหนกินได้เด้อ ดอกเปื่อยก็ไม่เอา ยายทำไมไม่ตั้งกล้องเก็บ กล้องตัวนี้มันตั้งไม่ได้จ้ะ ตรงนี้เยอะอยู่จ้ะ ดอกใหญ่เยอะ อุ้ยงามแท้ ตั้งได้อยู่ต้องวิ่ง รีบวิ่งมาปิดจ้ะ มันเป็นกล้องถ่ายช็อตน่ะ จอดับละ ธรรมชาติจากต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ ดู ก็เป็นของเขาเอง ดูจ้ะ ถ้าลมพายุมาน่ะ ต้องระวังต้นไอ้คริสต์มาส ถ้าว่ามันมีลูกดกๆเด้อจ้ะเด้อ มันหนัก มันจะหนักไอ้พวกลูกของเขาน่ะ เห็นไหม มันเป็นปลายอย่างกันนู้น พอมันมีลูก พอมีลมพายุ ต้นไม้ที่นี่มันไม่มีรากแก้วจ้ะ มันก็จะหนัก มันก็จะล้มง่าย จะเอาเฉพาะที่กินได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ ถอนขึ้นมารากมันกินไม่ได้จ้ะ เด็ดเอา เดี๋ยวมันได้ขี้ดินไปด้วย โอ้ย นู่นเต็มไปอยู่ เดี๋ยวไปเอาตรงนู่น ลองตั้งดู ตั้งกล้องไว้กลัวมันจะดับก่อน รีบเก็บจ้ะ นะ ตรงไหนงามมันก็งามอยู่ <laughs> จะเล่าอะไรฟังพี่น้อง บางทีคั่วดอกเห็ดผิด เพราะอะไร กล้องตัวนี้มันเล็กเท่าขนมชั้นบ้านเราน่ะ ชิ้นเล็กๆอ่ะ มองเห็ดถ้าไม่ได้มองกล้องก็หลุดเฟรม มัวแต่มองกล้องก็ คั่วดอกเห็ดผิดพี่น้อง โอ้ยรอจะ2-3 วันเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขาฟื้นตัวจ้ะ ตอนนี้มัน อย่างว่านะเหมือนที่บอกอะ ฝนเพิ่งลง โทรศัพท์ตั้งจนหมดแบตก็ได้พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปทำอะไร แหมอันนี้ คอยแต่จะดับเว้ย กันอยากต้องกล้องเก็บให้หมู่กันดูกับแม่ ตั้งไม่ได้ เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับอยู่เว้ย เฮ็ดขึ้นใหม่ก็จะขึ้นใหม่ เฮ็ดขึ้นเก่าก็ดู คอหักคอห้อยเปื่อยไปหมด หัวหักหัวรุดหมดเอาไป แล้วแต่จะเป็นไปแล้วเด้ออีทีดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฝังรากก่อน ทำลายหลักฐานคนมาทีหลัง เขามาด่าแม่เอาพี่น้อง เก็บแล้วทิ้งเกลื่อนกลาด คนฟินเขาเก็บเขาเด็ดเอาแบบนี้เด้อ เขาจะเอาแต่สะอาดแบบนี้ เราก็เลยต้องเก็บแบบนี้เหมือนกัน เป็นบ้าถอนเอาขยะกลับบ้านเนาะ เฮ็ดทั้งนั้น อุ้ยในตะลุก ฝนเริ่มจางแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเลิก ถ่ายทำเถอะไล่สดเถอะ บางดอนก็ดอกสวยๆ ไม่เคยลงไปในหนองทางนู้นทำไมถึงไม่เคยลงไป กลัวไปเจอกับหมี หมีมันจะอยู่ในหนองนั่นแหละจ้ะ มันลบเรามันคงลบลงหนอง น่ะอุ้ยรอยอุ้มหมีเด้พี่น้องนี่น่ะไม่เชื่อนี่ รอยอุ้มหมีนี่น่ะ พูดถึงยังไม่ยุดไม่สุดไม่เศร้าเลย เนี่ยรอยอุ้มหมี ดู ก็เราหูย่าเล็ด ก็โต โฮโฮโฮ เขย่ากระดิ่งก็เด้อ บอกมาก็ขนหัวลุกขึ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไปสั่นกระดิ่งไปเด้อวัดนี้ อันนี้ ก็มืดคือ Sieni ดูเฮ็ดเมาหน้าตาคล้ายกันเลย ถ้าฟ้ามืดๆก็เอาไม่ได้เด้นี่ ว่าพิษว่าถูกเด้พี่น้อง อุ้ย ขนาดเสียงรถเสียงเรืออยู่มันก็ไม่กลัวเด้อหมีเด้อเพราะว่ามันชินแล้วจ้ะเพราะว่ามันอยู่แถวนี้ เท่ากับบ้านของมันแหละ เก็บไปเขย่ากระดิ่งไปคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ถ้ามาแต่2 วันที่แล้วจะได้เฮ็ดผึ่งไปกินอยู่พี่น้อง เอิงมันเน่าเต็มโคกอยู่ เนี่ย เหียดฝนสักหน่อยเดี๋ยวจะลองไปดูว่ามันจะขึ้นอีกไหม วนมาข้างกระสอบเดี๋ยวหิ้วกระสอบไปอีกฝั่งทางนู้น มันใกล้ทางหน่อย ดูดอนนี่ เต็มไปหมด ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายสนด้วยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเปลี่ยนคอนเทนต์มันหายก็พิมพ์ว่ายายสนฟินแลนด์นะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่หายจากกันเด้อพี่น้องเด้อ รอยคดมาก่อนยายสนด้วยนี่ รอยตัวเองนั่นแหละเดินเมื่อปีที่แล้ว ดอกเล็กๆมันเต็มไปหมดนี่ มันเกิดในรอยเท้านี่ ดอกเล็กเพียบ เก็บจนกว่าหิมะจะตกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันปูดำมันเป็นเห็ดชอบ อากาศหนาวแต่มันไม่ชอบอากาศร้อน เจออากาศร้อนก็เปื่อยเห็นไหมฟ้าเป็นละอองน้ำ แบบนี้เห็ดมันปูดำขึ้นดีจ้ะ เขาชอบแบบนี้จ้ะ ดกนี่ปีที่แล้วยายสนมาเอาช่วง หิมะตกจ้ะปลายฤดูกาลโอ้ยมางัดเอาในหิมะ สนุกมาก ปีนี้เลยมาก่อน ป่านี้ดงนี่ไม่อดแต่เฮ็ดให้เก็บหรอกจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เห็ดปีนี้ มีคนสั่งเยอะด้วยอีกต่างหากปีนี้เอ้ย เดี๋ยวก็รออีกสักพักนึง ให้มันปรับอากาศได้สักนิดนึงปรับสภาพได้สักนิดนึง มาทุกปีก็จะหลงทุกปีเด้อไอ้ป่าผีบ้านี่ เขาเรียกป่าผีหลอกนี่พี่น้องเอ้ย ยายหาทางออกไม่เจอแล้วนี่ ไปทางไหนดีล่ะจำได้แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อปีที่แล้วมาเอาตรงนี้ดอนนี่จำได้แล้ว แจ้งแล้วแจ้งแล้วไม่หลงแล้วจ้ะ นี่จำเทสดอนนี่ได้เมื่อปีที่แล้ว มันเยอะมาก ปีนี้ถามว่าเยอะไหมเยอะคือเก่า มาช้าหน่อย ตรงนี้มันจะขึ้นก่อนเขา เห็นดำๆอย่างกันนี่มันอมน้ำเฉยๆเด้อแซะ เนี่ยมันอมน้ำเฉยๆจ้ะไม่เสียจ้ะ โอ้แต่กักสิโกละแม่ปลายวากุนกุยวาเกลี สิเต็นปารานแน่ บอกเขานิดนึง อุ้ยต้นใหญ่แท้ ขาเหลืองๆอย่างกันนี่มันโอเคจ้ะ นู่นเต็มไปหมดดอกเล็กๆเก็บได้อีกโดนจ้ะ ทำไมถึงบอกว่าเก็บได้อีกโดนอีกนาน นะดอกเล็กๆเป็นปากปิงตะเมาะตะแมะขึ้นมาเต็มเลย เยอะแยะไปหมด เบี้ยเนี่ย Sieni vielä. ดูยากๆได้พี่น้อง เห็ดเมาก็เห็ดกินได้ เอาดอกไหนกินได้ไปก่อน